Hey, feel I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Feel I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูรถรุ่นใหม่นะครับ ก็คือ All New R สิบห้า Connected และ All New R สิบห้า M Connected ABS นะครับ รถคันนี้นะครับก็จะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ All New R สิบห้า Connected นะครับก็มากับคอนเซปต์ที่ว่า Born to be one นะครับ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่งนะครับ รถคันนี้นะครับมีการออกแบบมาเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียวกับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางการนั่งนะครับ แล้วก็เรื่องของ Aerodynamic นะครับ และความหมายอีกหนึ่งในยะของ Born to be one นะครับ ก็คือทั้งเป็นหนึ่งในเรื่องของด้านการขายนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์ และก็ตัวรถนะครับ พร้อมกับมีเทคโนโลยีที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนของเรื่องดีไซน์นะครับ คันนี้ก็มีการออกแบบใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า fairing ทั้งคันนะครับ โดยคันนี้นะครับมีการออกแบบตามฉบับของ Big Bike นะครับ ตัว fairing ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ท่านั่งเนี่ยให้กระชับมากขึ้นนะครับ และคันนี้นะครับยังมีการออกแบบเทคโนโลยีให้มากขึ้นนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่นะครับ ที่ต้องการรถที่มีความเป็นสปอร์ตอย่างแท้จริงนะครับ ในส่วนของ Aerodynamic นะครับ คันนี้นะครับก็จะมีการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ ในเรื่องของสัดส่วน fairing นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นอัตราส่วนของ fairing เนี่ยแปดต่อสองนะครับ จากเดิมเนี่ยที่เป็น หกต่อสี่ นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า fairing ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเต็มมากขึ้นนะครับ ให้อารมณ์ที่เหมือนกับบิ๊กไบค์มากขึ้นนะครับ ก็นะครับ All New R สิบห้า ก็จะแบ่งออกเป็น สอง คลาสด้วยกันนะครับ ก็คือตัว Standard นะครับ มีชื่อว่า All New R สิบห้า Connected นะครับ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ เป็นส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะให้มาเป็นไฟ Mono Focus นะครับ แล้วก็ไฟด้านข้างเป็นไฟแบบ Twin Eye นะครับ ไฟหน้าเนี่ยออกแบบมาดีไซน์สวยงามเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ก็จะเป็นโช้คหน้า Upside Down นะครับ เรียกได้ว่ารับแรงกระแทกได้ดีนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นของคายาบ้านะครับ และโช้คหลังนะครับ ก็จะเป็นโช้คเดี่ยว monoshock นะครับ มาดูในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็จะเป็น Full แอล ซี ดี Digital นะครับ ดีไซน์ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บริเวณแผงคอนะครับ ประกับซ้ายขวาเนี่ยก็ยังคงดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ มาดูในส่วนของเบรกนะครับ ระบบเบรกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นระบบดิสเบรกนะครับ พร้อมกับปั๊มคาลิปเปอร์สอง pot นะครับ หรือว่าปั๊มสองลูกสูบนั่นเองนะครับ ในส่วนของเบรกหลังนะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับปั๊มเบรกคาลิปเปอร์นิชชินนะครับหนึ่ง pot นะครับ มาดูในส่วนของล้อและยางนะครับ ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ให้ขนาดยางมาที่ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นยางของ ไอ อาร์ ซี นะครับ รุ่น Road Winner นะครับ ส่วนยางหลังนะครับก็จะเป็น ไอ อาร์ ซี Road Winner เช่นกันนะครับ ให้ขนาดมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ดูในส่วนของ swing arm นะครับ swing arm นะครับก็จะเป็น swing arm อลูมิเนียมนะครับ ต่อไปเนี่ยมาดูในส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ เครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ Single Overhead Camshaft นะครับ เป็นรถแคมเดี่ยวนะครับ และคันนี้นะครับก็ยังมีวาล์ว วี วี เอ นะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในรอบต้นในรอบปลายนะครับกำลังจะไม่ตกเลยนะครับ ก็นะครับคันนี้นะครับก็ยังมี ระบบ Assist and Slipper Clutch นะครับทำให้ ช่วยลดแรงกระชากของล้อหลังนะครับ ขณะที่เราลดเกียร์สูงลงมาเกียร์ต่ำนะครับ และ อาร์ สิบห้า คันนี้นะครับก็ยังมีระบบ Y Connect นะครับ ถึงได้ชื่อว่าเป็น อาร์ สิบห้า Connected นะครับ ก็จะมีในส่วนของแอป Y Connect เข้ามาด้วยนะครับ แอป Y Connect นะครับก็จะมาเชื่อมต่อกับตัวรถได้นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆของตัวรถนะครับ ในส่วนของระบบไฟนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ Mono Focus นะครับ พร้อมกับไฟด้านข้างนะครับ เป็นไฟแบบ Twin Eye นะครับ ก็นะครับมาดูในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ก็ยังเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนอยู่นะครับ โอเคนะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของ อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected ABS กันบ้างนะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้เลยนะครับ อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected นะครับ ก็จะมีที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น Quick Shifter นะครับ Quick Shifter นะครับ ก็จะมาช่วยในเรื่องของการใส่เกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ เหมาะสำหรับเวลาเราลงสนามนะครับ ต้องการความเร็วที่ต่อเนื่องนะครับ รอบเครื่องยนต์ที่ต่อเนื่องนะครับ ก็สามารถใส่เกียร์ต่อความเร็วได้เลยนะครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Traction Control นะครับ Traction Control นะครับก็จะมาช่วยในเรื่องของการล้อหลังเร็วกว่าล้อหน้านะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์จับคอยประมวลผลให้นะครับ เวลาที่ล้อหลังหมุนไม่สัมพันธ์กับล้อหน้านะครับ ระบบ Traction Control นะครับก็จะตัดกำลังของเครื่องยนต์ให้นะครับ ตัว Traction Control นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับ Traction Control นะครับเรียกได้ว่าก็จะมาช่วยในเรื่องของการล้อหลังลื่นนะครับ เวลาเราเปิดคันเร่งแรงๆนะครับ เวลาออกจากโค้งอะไรเงี้ยเราก็สามารถเติมคันเร่งได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของระบบ ABS นะครับทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ เป็น ABS Dual Channel นะครับ ระบบ ABS นะครับก็จะมาช่วยในเรื่องของการกันล้อล็อกนะครับ เวลาเรากำเบรกหนักๆนะครับ หรือว่าเหยียบเบรกหนักๆนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะล้อไม่ล็อกนะครับทำให้เราไม่เสียอาการนะครับ เบรกเนี่ยจะคอยจับปล่อยจับปล่อยให้นะครับทำให้รถของเราเนี่ยเบรกได้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาดูในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ใหม่นะครับ เป็นหน้าจอ Full แอล ซี ดี Digital นะครับ ก็จะบอกครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ววัดรอบเกียร์นะครับ แล้วก็เกียร์น้ำมัน และหน้าจอตัวนี้นะครับ สามารถเข้าโหมด track ได้นะครับ ก็คือ อาจจะสามารถจับเวลาต่อรอบได้นะครับ ว่าเวลาต่อรอบเนี่ยเราใช้เวลา กี่วิกี่นาทีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีโชว์ที่หน้าจอนะครับว่า Quick Shifter ใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีสถานะบอก วี วี เอ นะครับ เวลาเราขับถึงรอบที่ วี วี เอ ทำงานนะครับ และด้านบนนะครับก็จะเป็นไฟ shift light นะครับสำหรับบ่งบอกถึงการเปลี่ยนเกียร์นะครับ สามารถปรับตั้งได้นะครับ ตั้งแต่ หกพัน รอบนะครับ ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน รอบกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของเบาะนะครับ เบาะของ อาร์ สิบห้า เอ็ม นะครับก็จะเป็นลายคาร์บอนนะครับ และตรงเบาะหลังนะครับก็ยังมีการปักชื่อรุ่นนะครับ อาร์ สิบห้า เอ็ม นะครับ และในส่วนของปั๊มเบรกหน้านะครับ ก็จะเป็นปั๊มเบรกยี่ห้อ Bybre นะครับ ซึ่งยี่ห้อ Bybre นะครับก็จะเป็นบริษัทในเครือของ Brembo นะครับ ก็ให้ประสิทธิภาพในการเบรกที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของสวิงอาร์มหลังนะครับ ก็จะเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับ สวิงอาร์มก็จะเป็นสีเงินนะครับ ให้ความโดดเด่นกับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของแผงคอนะครับ แผงคอก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ เพื่อให้ดูโดดเด่นนะครับ ก็เรียกได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่อย่าง เอ็ม วัน นะครับ ก็ก็ดูแล้วเนี่ยมีความสปอร์ตขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของโช้คหน้านะครับ โช้คหน้านะเป็นของคายาบ้านะครับ กระบอกโช้คสีทองสวยงามนะครับ และในรุ่นของ อาร์ สิบห้า เอ็ม นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ติดบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นโช้คของคายาบ้านะครับ ในเรื่องของสีนะครับ สีเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ แบ่งออกเป็น สอง รุ่นนะครับ ก็คือ อาร์ สิบห้า Connected นะครับ ก็จะมี สอง สีด้วยกันนะครับ เป็นสีน้ำเงินและก็สีดำนะครับ ส่วนในรุ่นของ อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected ABS นะครับ ก็จะมี สอง สีด้วยกันนะครับ เป็นสีเทานะครับ แล้วก็แล้วก็เป็นสีครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ สีขาวลายสีแดงประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของสเปคของตัวรถก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไป
A few moments later.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงสนามนะครับ ชุดค่อนข้างแน่นนิดนึงนะฮะ
แต่แต่ช่วงรถมันต้องเป็นสไตล์แบบ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าสไตล์รถมันน่าจะ
ใช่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 
ของผมคันไหนครับ โอเค
จับจะจับเลยคือรอบแรกจะเป็น อาร์ สิบห้า เอ็ม รอบสองจะเป็น standard หรือรอบแรกจะเป็น standard แล้วรอบสอง อาร์ สิบห้า เอ็ม ก็ได้แล้วแต่ครับผม
อ๋อ standard ก่อนก็ได้
ของนี้ยังว่าง standard ถ้า standard ก่อนก็สีดำแต่ถ้าจะ อาร์ สิบห้า เอ็ม ก็ต้องเป็นสองสีนี้
พี่แพรขี่คันไหนครับ มันผมคันนี้แหละโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาลองขี่กันนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมยังไม่ค่อยคุ้นชินกับชุดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นชุดแบบ racing suit นะครับ บอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมลงสนามนะครับ ก็คงต้องขี่ช้าๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองคล่อมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นว่าเป็นยังไง นี่เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอนะครับว่าเปิดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อืมหือ โอดิโอหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรคันนี้ขับมาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะโอเคนะตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มขับกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าคันนี้มีอ่า Quick Shifter แล้วก็ Traction Control นะครับ
หมดเลยเหรอ
มีแต่ M อ่ะ
ได้ขี่คันเดิมไหมเนี่ย สลับไหม ลาย
<laughs> มันสลับลายโอเคได้ครับ
เอาสลับลายมั่ง
ได้ครับ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวแซงผมเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวแซงผมได้เลยนะ
แซงได้เลยเหรอ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศข้างหลังกันหน่อยนะครับเราได้มาอยู่หัวแถวนะครับแต่ว่าความสามารถเราไม่ไม่พอที่จะอยู่หัวแถวนะครับเออเรียกได้ว่าเดี๋ยวปล่อยให้คนอื่นแซงไปเลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าดูแล้วขัดใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่เคยลงสนามมาก่อนนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้มีนักแข่งตามครูปุ้ยนะครับก็เลยแบบห่างกันเยอะนะครับทีนี้ให้คนกากๆมาตามหลังครูปุ้ยบ้างนะครับจะได้แบบไม่ไม่ทิ้งห่างกันเยอะนะครับ เดี๋ยวดูลายครูปุ้ยดีๆนะครับ โอเคนะวันนี้ก็สนุกมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางยามาฮ่าด้วยนะครับ ที่เชิญเรามานะครับ ก็นะครับได้เจอพี่ๆหลายคนนะครับ แล้วก็ได้ลองมาขับรถรุ่นใหม่นะครับ All New R สิบห้า M นะครับ มี Quick Shifter แล้วก็ Traction Control นะครับ มี ABS ด้วยนะครับ กันล้อล็อกเวลาเราเบรกหนักๆนะครับโอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look.